สัพเพ เหทิมายะทิ ทิสายปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพอุปริมายะทิสายปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะ อริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพอุตรยะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพทักขิณยะทิสายะอริยา อเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพปุรติมยะอนุสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุสายะอริยา อเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพอุตรยะอนุสายะอริยา อเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพทักขิณยะอนุสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพเหทิมยะทิสายะอริยา อเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพอุปริมยะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพปุรติมยะทิสายะอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุ สัพเพอุตรยะทิสายะอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพทักขิณยะทิสายะอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพอุปรัตถิมยะอนุสายะอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุสายะอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพอุตรยะอนุสายะอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพทักขิณยะอนุสายะอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพเหติมยะทิสายะอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนัริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพปุรติมยะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพอุตรยะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพทักขิณยะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพปุรติมยะอนุสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุ สัพเพปัจฉิมยะอนุสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพอุตรยะอนุสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพทักขิณยะอนุสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปนันตุสัพเพ เหติมยะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมยะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมยะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณยะทิสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมยะอนุสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุสายะมนุสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยะอนุสายะมนุสา อเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยาทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปนิอุปาริมายะ อุปริมายะทิสายมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายมนุ วินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยะทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะ ทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปรัตถิมยะอนุสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยะอนุสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติวยะทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิสัสหกาลิหิติสัพพลานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปิระวังวัชเชตวะปิระคณายะอุปคาตังวัชเชตวะอนุปัฏฐายนะ สันตปังวัชเชตวะอสันตเปนะปริยาทานังวัชเชตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวะอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาเวทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหากาลหิสัพเพสัตตาเมตยติเมตตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพพยาปัฏฐะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเตโตวิมุตติจติเมตตาเตโตวิมุตติเมตตาภมวิหารภาวนานิติตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนะนาทุกขปตานิ นิทุกขาพยาปตาจนิพยาสุขปตาจนิโสกาโสตุสัพเพปิมานิโนอิตาวตาจามิหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาทิรตาโหนตุขัจจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนาจยังพลังอนันตนาจติเชนะรักขังมันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนาจยังพลังอนันตนาจติเชนะรักขังมันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนาจยังพลังอนันตนาจติเชนะรักขังมันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนาจยังพลังอนันตนาจติเชนะรักขังมันมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนาจยังพลังอนันตนาจติเชนะรักขังมันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนาจยังพลังอนันตนาจติเชนะรักขังมันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนาจยังพลังอนันตนาจติเชนะรักขังมันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนาจยังพลังอนันตนาจติเชนะรักขังมันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนาจยังพลังอนันตนาจติเชนะรักขังมันมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระวิไลพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยาขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอโทษเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาด้วยการสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยาและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เป็นอานุภาพแห่งพระบริจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ